ก็ใจเรียกร้องสองไม่ได้อะ วันนี้ดิฉันร้องคาราโอเกะอยู่บ้านกล้องวงจรปิดก็เตือนว่ามีใครก็ไม่รู้ค่ะคุณผู้ชมมายกย่องแล้วเอาพัสดุมาวางไว้หน้าบ้าน แล้วประเด็นก็คือมีแค่กระดาษที่แปะไว้ว่าเปิดด่วนก่อนจะช็อกดิฉันเนี่ยกรี๊ดเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้กลัวนะคะ เพราะว่าสิ่งเดียวที่ฉันจะกลัวก็คือ กลัว F ของลดราคาจาก TikTok Shop ไม่ทันนะคะ <laughs> พูดก็พูดไปนี่คือของที่ฉันสั่งมาเองแหละค่ะคุณผู้ชม นี่มันส้มไต้หวันที่ฉันแย่งชิงมาจาก TikTok Shop นี่คะ ลูกใหญ่มากผิวสวยฉ่ำและกลิ่นหอมนี่เหมือนส้มเพิ่งออกมาจากสวนเลยค่ะ ดิฉันได้กัดไปคำแรกนะคะ นี่มันรสชาติที่ฉ่ำถูกต้องจุยซี่ ลูกโตน้ำเยอะสุดๆ ใครอยากฉ่ำถึงใจแบบดิฉันนี่ก็ต้องรีบไปช็อปที่ TikTok Shop นะคะ
แอบกระซิบนะคะว่าตอนนี้มีโปรลดแรงมาก
ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ
ที่สำคัญ TikTok Shop ยังมีบริการหลังการขายที่น่าประทับใจ ตอบไวมากรอรับการคืนสินค้าภายใน 7-15 วัน และมีช่องทางการดูแลหลังการขายอย่างชัดเจนนะคะไร้กังวลแน่นอนค่ะ
ถ้าอยากได้ความรู้สึกช็อปแบบนี้เข้า TikTok Shop ด่วนเลยค่ะ กดเข้าช็อปแท็บ Brands Crazy Deal เลือกสินค้าที่มีแท็กล็อกราคาแล้วช็อปได้เลย
และขอเตือนอีกครั้งนะคะ ถ้าคุณยังไม่รีบเข้าไปช็อประวังสินค้าราคาดีจะหลุดมือไปนะคะคุณผู้ชม
จริงๆไหมแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะว่า TikTok เนี่ยเขาราคาดีทุกวัน แล้วก็ส่งฟรีทุกวันด้วยนะคะคุณผู้ชม คุ้มมากเลยอะ